มดดำ เล่าวีรกรรมเจ้าชู้ของหนุ่มกรรชัย เผยคนนี้แฟนคนแรกในชีวิต เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรมากความสามารถครบเครื่องสำหรับหนุ่มกรรชัย ที่หันเหจากเส้นทางการเป็นนักแสดงสู่พิธีกรเต็มตัว ซึ่งเจ้าตัวใช้เวลาพิสูจน์ฝีมือ ผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์มากมาย จนกลายเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคน จนขึ้นแท่นพิธีกรคิวทองของช่องไปแล้วล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ไปออกรายการที่มดดำคชาภาทำหน้าที่พิธีกรอยู่ ก็เรียกว่างานเข้าเต็มๆ เมื่อมดดำดันขุดวีรกรรมความเจ้าชู้หนักในอดีตของหนุ่มกรรชัยออกมาแฉยับ อาทิเรื่องที่นางเอกจะตัดน้องชายขณะนอนหลับเพื่อกำจัดความเจ้าชู้ ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ยอมรับว่าจริง พร้อมกับเผยนาทีหวิดโดนตัด พระช่วยสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนนอกจากนี้ความเจ้าชู้จนถูกรถชน เจ้าตัวก็ได้เผยว่าไม่ต้องไปบอกนางเอกหรือนางแบบ เรื่องมันผ่านมานานแล้ว ตอนนั้นไปกองถ่ายไปบอกเลิกกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตกลงกันไม่ได้กลางกลอง ถูกเขาขับรถชน ขณะที่เรานั้นยืนอยู่ตรงรถอีกคัน เขาพุ่งชนอัดก๊อปปี้เราอยู่ตรงกลาง โชคดีรถเบนซ์เขาที่ขับมาชน ด้านที่ไม่โดนเต็มๆ ไม่งั้นต้องตัดขาไปแล้ว เขาชนแบบไม่ไว้หน้ากันเลย พร้อมกับเผยรักครั้งแรกต้องเข้าเฝือกขาทั้งสองข้าง ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เผยถึงเรื่องราวความสัมพันธ์สมัยเด็กๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนคนแรกเลยก็ว่าได้ โดยหนุ่มกรรชัยได้บอกว่าเขาชื่อตุ้ม ตอนนั้นอายุ สิบห้า บ้านอยู่ซอยเดียวกัน เป็นรักแบบเด็กๆก็ผ่านมาแล้ว สามสิบเจ็ด ปี เราก็จีบเขา เพราะเขาสวยที่สุดในซอย ก็คุยกันสักพักหนึ่ง สุดท้ายก็เลิกกันไปซึ่งในรายการก็ได้มีการเชิญแฟนคนแรกอย่างคุณตุ้มมาพูดคุยในรายการ ทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับทำตัวไม่ถูก ซึ่งมดดำก็ได้เผยถึงวีรกรรมความหลังว่าเป็นความรักแบบ puppy love โดยเล่าย้อนกลับไปว่าหนุ่มกรรชัยเรียนอยู่โรงเรียนเซนต์จอห์น ส่วนเธอนั้นเรียนอยู่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ พร้อมกับบอกว่าเธออยู่ต้นซอย เขาก็เดินมาคุยด้วย สมัยก่อนฝ่ายชายเป็นคนขี้อาย ไม่ได้เจ้าชู้ โดยบอกว่าฝ่ายชายไม่ได้เริ่มมาจีบแต่เดินผ่านมาแล้วถามตนว่าชื่ออะไรอะ ก่อนที่มดดำจะเซลกันยกใหญ่ โดยหนุ่มกรรชัยก็ยังได้เผยอีกว่าชอบตุ้มเพราะเขาน่ารัก ในซอยมีคนสวยอยู่สองคน และตนก็จีบทั้งสองคนเลยเพราะสวยทั้งคู่ แต่ตอนหลังเลือกตุ้มเพราะตุ้มสวยกว่า จากนั้นก็ได้คบกันไม่นานก่อนจะเลิกกันไป ก็ถือว่าตุ้มเป็นแฟนคนแรกในชีวิตของตน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ